เรื่องนางสุชาดา เอตทัคคะในฝ่ายผู้ถึงพระรัตนตรัยก่อน นางสุชาดาเป็นธิดาของเสนิยกุฏุมพี ในหมู่บ้านเสนานิคมแห่งตำบลอุรุเวลา เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยสาว นางได้ทำพิธีบวงสรวงต่อเทพพยดาที่สิงสถิตอยู่ณต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่งใกล้บ้านของนาง โดยได้ตั้งปณิธานความปรารถนาไว้สองประการคือ หนึ่ง ขอให้ข้าพเจ้าได้สามีที่มีบุญ มีทรัพย์สมบัติ และมีชาติสกุลเสมอกัน สอง ขอให้ข้าพเจ้ามีบุตรคนแรกเป็นชาย ถ้าความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งสองประการนั้น สำเร็จบริบูรณ์แล้ว ข้าพเจ้าจะทำพลีกรรมแก่ท่านด้วยของอันมีค่าหนึ่งแสนกหาปณะ ครั้นการต่อมาความปรารถนาของนางสำเร็จทั้งสองประการ โดยได้มีสามีเป็นเศรษฐี มีฐานะเสมอกัน และได้บุตรคนแรกเป็นชายนามว่ายสะ นางได้ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปจนลูกชายแต่งงานแล้ว จึงปรารภที่จะทำพลีกรรมบวงสรวงสังเวยเทพพยดา ด้วยข้าวมธุปายาส เมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นางได้ประกอบพิธีหุงข้าวมธุปายาสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นางทาสีสาวให้ไปปัดกวาดทำความสะอาด บริเวณโคนต้นไทรนั้น ในขณะนั้นพระสิทธัตถบรมโพธิสัตว์ หลังจากเลิกการทรมานร่างกายหันมาเสวยพระกยาหาร หวังจะบำเพ็ญเพียรทางจิต ประทับนั่งพักผ่อนที่ใต้ร่มไทรนั้น ผินพระพักตร์ทอดพระเนตรไปทางทิศปราจีน มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกายเป็นปริมณฑลงดงามยิ่งนัก นางทาสีสาวใช้เห็นแล้วก็ตระหนักแน่ในจิตคิดว่าคงจะเป็นเทพพยดาเจ้ามานั่งคอยท่ารับเครื่องพลีกรรม จึงไม่ได้เข้าไปทำความสะอาดดังที่ตั้งใจมา รีบกลับไปแจ้งแก่นางสุชาดาโดยด่วน ฝ่ายนางสุชาดาจึงรีบแต่งกายด้วยเครื่องอาภรณ์อันงดงามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยกถาดข้าวมธุปายาสขึ้นทูลศีรษะ ออกจากบ้านพร้อมด้วยบริวารไปยังต้นไทรนั้น ครั้นได้เห็นพระโพธิสัตว์งดงามเช่นนั้นก็เกิดโสมนัสยินดีสำคัญว่าเป็นรุกขเทวดา มานั่งคอยรับเครื่องพลีกรรมจึงน้อมนำเข้าไปถวายพร้อมทั้งถาดทองคำ เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ทรงรับและเสวยข้าวมธุปายาสแล้ว เสด็จไปประทับที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแห่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงบำเพ็ญทางจิตและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนั้น หลังจากได้ประทับเสวยมิมุติสุขคือสุขอันเกิดจากการตรัสรู้บริเวณใกล้ๆนั้น เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ รวมสี่สิบเก้าวัน แล้วได้เสด็จไปแสดงธรรมโปรดพระปัญจวัคคีย์ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี ในที่ไม่ไกลจากป่าอิสิปตนะมฤคทายวันมากนัก ตระกูลครอบครัวของนางสุชาดา ได้ตั้งอยู่บริเวณนั้นเพราะเป็นตระกูลเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติมาก แต่มีบุตรชายเพียงคนเดียว จึงเอาอกเอาใจบำรุงบำเรอบุตรด้วยกามคุณทั้งห้าอย่างพร้อมสรรพ ด้วยหวังจะให้บุตรชายเป็นทายาทสืบสกุล ได้สร้างปราสาทสามหลังสำหรับเป็นที่อยู่ในสามฤดู อีกทั้งมีสาวงามคอยขับร้องประโคมดนตรีขับกล่อมตลอดเวลา ในคืนวันหนึ่งยสะนอนหลับก่อนบริวารและสาวขับร้องท่ามกลางแสงประทีปส่องสว่าง บรรดาหญิงนักขับร้องประโคมดนตรีทั้งหลายเห็นยสะนอนหลับแล้วจึงคิดว่า บัดนี้เจ้านายก็หลับแล้วพวกเราจะขับร้องประโคมดนตรีกันไปเพื่อประโยชน์อะไร จึงพากันเอนกายลงนอนหลับไหลไม่ได้สติ ยะสะตื่นขึ้นมายามดึกเห็นอาการอันวิปริตต่างๆของหญิงนักดนตรีเหล่านั้นนอนกันไม่เป็นระเบียบ บ้างก็นอนบ่นละเมอ บ้างก็นอนกรนดังดุจเสียงกา บ้างก็เหลือยกายไม่มีผ้าปิด บ้างก็อ้าปากน้ำลายไหล ไม่เป็นที่เจริญจิตเจริญใจดังแต่ก่อน ภาพเหล่านี้ปรากฏแก่ยสะดุจซากศพในป่าช้าผีดิบ เกิดความรู้สึกสลดรันทดใจ และเบื่อหน่ายรำคาญเป็นที่สุด จึงเดินออกจากห้องเดินพลางบ่นพลางว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ออกจากห้องลงบันไดเดินไปอย่างไม่มีจุดหมาย บังเอิญได้เดินไปทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ซึ่งขณะนั้นพระพุทธองค์เสด็จเดินจงกรมอยู่ ได้สดับเสียงของยสะเดินบ่นมาเช่นนั้นจึงตรัสว่า ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เธอจงเข้ามาที่นี่เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ยสะจึงถอดรองเท้าแล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ได้สดับพระธรรมเทศนาอนุบุพพิกถา และอริยสัจสี่จบแล้ว ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ฝ่ายทางบ้านพอรู้ว่าลูกชายหายไปจึงรีบส่งคนออกติดตามทั่วทุกทิศ บิดาเองก็ออกติดตามด้วยและบังเอิญเดินไปทางป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน เห็นรองเท้าลูกชายก็จำได้จึงเข้าไปกราบทูลถามพระพุทธองค์ ว่าเห็นลูกชายมาทางนี้บ้างหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงดำริว่า ถ้าพ่อลูกได้เห็นหน้ากันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม จึงทรงบันดาลด้วยฤทธิ์มิให้พ่อลูกเห็นกัน ตรัสแก่เศรษฐีว่า ท่านจงนั่งลงก่อนแล้วท่านจะได้เห็นลูกชายของท่าน แล้วทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ ให้ท่านเศรษฐีฟัง ส่วนยสะก็ได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เมื่อจบลงเศรษฐีได้บรรลุพระโสดาบัน ส่วนยสะได้บรรลุพระอรหัตผล พระพุทธองค์ทรงทราบว่ายสะได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ไม่หวนกลับไปครองเพศฆราวาสอีกต่อไปแล้ว จึงทรงคลายฤทธิ์ให้พ่อลูกได้เห็นกัน เศรษฐีเห็นยสะลูกชายก็ดีใจ อ้อนวอนให้กลับบ้านด้วยคำว่า ยสะ มารดาของเจ้าเศร้าโศกยิ่งนัก เจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าด้วยเถิด แต่พอทราบว่ายสะบรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็อนุโมทนาและขอแสดงตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกคนแรกที่ถึงพระรัตนตรัย แล้วกราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยยสะ ให้ไปรับอาหารบิณฑบาตที่เรือนของตนในเช้าวันนั้น และเมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ทรงรับอาราธนาแล้ว จึงกราบทูลลากลับบ้านแจ้งแก่ภรรยาและบริวารในบ้าน ให้จัดเตรียมอาหารเพื่อถวายพระบรมศาสดาและยสะ ฝ่ายยสะเมื่อบิดากลับไปแล้วกราบทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ทรงประทานด้วยพระดำรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด โดยไม่มีคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยรอบ เหมือนกับที่ประทานแก่พระปัญจวัคคีย์ เพราะว่ายสะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่ก่อนบวชนั่นเอง การอุปสมบทแบบนี้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในเช้าวันนั้นพระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระยสะ เสด็จไปยังเรือนของเศรษฐีตามคำอาราธนา ประทับบนอาสนะที่จัดเตรียมไว้ มารดาและภรรยาเก่าของพระยสะ ได้ช่วยกันถวายภัตตาหาร เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วพระพุทธองค์ทรงแสดงอนุบุพพิกถา และอริยสัจสี่ให้สตรีทั้งสองฟัง เมื่อจบลงเธอทั้งสองก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันในพระพุทธศาสนา เมื่อจบลงทั้งสองก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันในพระพุทธศาสนา แสดงตนเป็นอุบาสิกา ขอถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต เธอทั้งสองได้ชื่อว่าเป็นอุบาสิกาคนแรก หรือรุ่นแรกที่ถึงพระรัตนตรัยในพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องนางสุชาดา มารดาของพระยสะ ในตำแหน่งเอตตะคะว่า เป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลาย ในฝ่ายผู้ถึงพระรัตนตรัยก่อนอุบาสิกาทั้งปวง